ลูกชายเพิ่นคือสิเป็นอยู่ดอก เป็นก็พออยู่ดอก <laughs> เบิ่งจากการขับรถไถวะ เต็มหน้ากรีดนะครับ แต่ละต้น เป็นยางสอยนะฮะ ก่อนหน้านี้ดู เช้าละ เริ่มสว่างละ แต่เรากรีดไปก็จะมีน้ำยางเต็มหน้ากรีดนะฮะ ขอให้มันออกวันละ สองชั่วโมงเถอะ อันนี้มันยังออกชั่วโมงหนึ่งอยู่ เพราะมันหนักนะ นี่ เต็มหน้านะ เต็มหน้าตลอด แต่แค่ออกไม่นานนะ ช่วงนี้มันยังไม่ใช่หน้าออก แล้วก็เราฟื้นฟูบำรุงรักษาด้วยนะ ยางหน้าตาย จากยางหน้าแห้งนะ อันนี้เปลือกที่สองแล้ว โชคดีที่ฝั่งนี้คนงานชุดแรกๆกรีด ไม่ตะปุ่มตะป่ำเท่าไหร่ นี่น้ำยางเข้มข้นมากเลยนะครับ ออกอย่างนี้สักสองชั่วโมงครับ ไม่ขอมากเหมือนโดนยาเร่งหรอก ยาเร่งก็ทั้งวัน กรีดด้วยมีดนกเงือกนะฮะ ช่างศิลป์โปรโมชั่นบางๆนะฮะ นกเงือกเขาก็ทำได้นะ แต่ขอให้ออกนานๆหน่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ